พามาดูอีกเที่ยวหนึ่ง มาเที่ยวฝายแม่น้ำป่าสัก เสียดายไม่ค่อยได้ปลาไม่ค่อยได้อะไรประมงเขาห้ามเหมือน เอาว่าปลาไข่ปลาอะไรมันก็ ก็จะว่าปลาพันไข่ น้ำนี่ก็ น้ำมาแรงเนี่ยเร่งระบาย นี่แหละเวลาทำฝายทำอะไรเนี่ย ระบายน้ำไม่ได้มากไง แต่ว่าอยากทำไว้หลายๆฝาย มีฝายเยอะๆก็ดี เวลามาดู น้ำ แก่จัง นี่เรา ดูน้ำดูท่าเขา นะยังไง ดูไหล แหม แหม ไหลแม่น้ำไป น้ำ น่ากลัวเหมือนกันเลย น้ำมันมาเยอะ ขอบคุณครับ